โอเคนะครับ ผูกตัวเบ็ดเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้นี้หัก อันนี้ก็ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อ ลักษณะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวที่ขาดไปกับเบ็ด ปลาเขาฟันคมมาก กัด เอาเหยื่อไปกินแบบอืม แล้วเหยื่อที่ขาด เหลือติดตัวเบ็ดอยู่นะครับ ตีซ้ำลงไป กัดอีก วัด ที่แรกนึกว่าหลุด ตัวเบ็ดหักนะครับ เบ็ดเขาตัวเล็กนะครับ ตัวที่ผมใช้เมื่อกี้นี้ ตัวเขาจะเล็กมาก เล็กแล้วก็บางด้วย และเหยื่อ ใช้เหยื่อลักษณะ เหมือนเดิมนะครับ แต่หมายเดิมคงจะ <laughs> ไม่รู้จะมีตัวเปล่าเพราะหมาย หมายคลองช่วงนี้น้ำเขาน้อยก็น้ำก็น้ำเขาก็จะเหลืออยู่ตามแอ่งตามหลุม ก็ เวลาประมาณนี้นะครับลุยต่อครับ ย่องกันย่องปลาหมายน้ำใสไปเรื่อยๆนะครับ ปากเขาคมมาก ปากเขาสุดยอดนะครับ <laughs> ผมไม่ได้วัดนะครับแค่แค่เขย่าสายเตือนเตือนเตือนให้เขาวิ่ง เขาไม่วิ่งเอาเหยื่อขึ้นมา แล้วเป็นอย่างนี้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหักละดัดหลังเขาเลย เนี่ย ให้เขากัดใหม่ <laughs> ไม่หนัก เบรกก็ไม่หนักนะครับ เสียดายเสียดาย เบรกก็เบานะครับ หักเฉย <laughs> จริงๆเหยื่อเขามีหาง แต่ฟันเขาคมมาก เรียบร้อยครับ <laughs> ไซส์ก็ไม่น่าจะเกินครึ่งโลนะครับดูจากการสู้เบ็ด โอเคครับเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ ต่อเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวลุยใหม่ อากาศอากาศร้อนมากนะครับเพิ่งจะสิบโมงกว่า สิบโมงสามสิบห้า อากาศสุดยอด สภาพหมายเดี๋ยวนี้ก็ต้องหากันแบบนี้นะครับ <laughs> มีตัวครับ แต่จะกัดเหยื่อหรือไม่ก็ว่ากันอีกที นั่นแน่แต่โดยธรรมชาติแล้วสภาพหมายแบบนี้นะครับถ้าแดดเขาไม่ร้อนมากจนเกินไป เขาก็จะกัดเหยื่อไม่ยากนะครับ กัดแล้วปล่อยนะครับ ส่วนมากปลาเวลาเราลากเหยื่อมานะครับ เขาจะกัดหัว กัดช่วงหัวก็ ถ้าปลาเขากัดทันนะครับส่วนมากเขากัดเหยื่อเขาจะกัดหัวนะครับ ไปไหนมาครับ
ได้ไหมเนี่ย
ยังแล้วแล้วมาทำอะไรอยู่นี่
ทำปลาไข่วะ
ปลาอะไรโต้งครับ
เอ้ย
ทำปลาอะไร
ปลาปลาบ้านไหนมั่วอยู่ว่างๆเจ้
อ๋อ
ที่ตัวอะไรมันเดินไม่ยังกับมังกรนะ
ใช่ครับ หมายหลุมแบบนี้กับช่วงเวลาประมาณนี้ ไม่ง่ายครับกับปลาช่อน น้ำเขาร้อนบางทีเขา ขึ้นจิบน้ำแล้วเขาหมกเลนเลย มีปลานิลด้วยนะครับแต่ตัวไม่โต โอ้ใสมีใสมีใส ใสสวยใสสวย ใสโอเคเลยครับ โอ้ย ไม่ลงคอนะครับ ไม่ไม่ลงกระเพาะนะครับแต่ลงคอ ใสได้เลยนะครับเลือดท่วมเลย <laughs> คงปล่อยไม่ได้แล้วสภาพหมายนะครับอย่างที่เห็น เดี๋ยวนี้ต้องแอบตกเอาหมายแบบเนี้ย <laughs> แล้วพวกเหยื่อผิวน้ำนะครับ ยากมาก และช่วงในและช่วงเวลาประมาณนี้ด้วยด้วยนะครับ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ สิบเอ็ด สิบโมงกว่าใกล้ๆสิบเอ็ดโมง แดดนี่สุดยอด ร้อนมาก ร้อนมากมาก โห เลือดท่วม เบ็ด เบ็ดก็ตัวเล็กนะครับ ง้าง ช่อนก็ไซส์ก็พอได้อยู่นะครับ ตัวเบ็ด ตามนี้เลยครับ ง้าง